พี่หม่องหนูจะเลือกยังไงดีอะ
แกก็เลือกที่มีงานวิจัยดีๆดิ
ส่วนมากงานวิจัยเขาทำกับผิวต่างประเทศนะ แล้วหนูผิวคนไทยจะช่วยได้หรอ จะได้ผลตามเขาหรือเปล่า
แกไม่รู้อะไร ตอนนี้เขาทำการวิจัยกับผิวคนไทยแล้วจ้ะ วันนี้พาอัปเดตเซรั่ม2สูตรจาก Herbitage นะคะ ใช้แล้วผิวดีสุดปังใน 28 วันที่สำคัญมีการทดสอบกับผิวของคนไทยจริงๆแล้วด้วยนะ จะได้ผลดีขนาดไหนเดี๋ยวมองพาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับแบรนด์ Herbitage ถ้าใครที่ติดตามหมองมาตลอดอาจจะเห็นว่าหมองรีวิวแต่ละสูตรของเขาไปเยอะเลยตั้งแต่แพ็กเกจเก่าอะตอนนี้นาง famous มากนะเปิดเพจไหนที่เป็นเพจ Beauty Guru ต้องเจอ เขาเป็นแบรนด์ไทยที่มีการพัฒนาสูตรร่วมกับ KPI ของม.เกษตร ยิ่งไปกว่านั้นคุณเขามีการทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มีการทดสอบกับผิวคนไทยจริง ๆ เลย อันนี้คือเลิศเพราะว่ามันมีแบรนด์ไทยไม่กี่แบรนด์หรอกเนาะที่ลงทุนทดสอบผลิตภัณฑ์จริง ๆ คือไม่ได้ทดสอบแค่ตัว Active ตัวใดตัวหนึ่งแต่เอา Product เนี่ยมาทำการทดสอบจริงเลย คือมันจะเหมือนแบรนด์ใหญ่หรือ counter brand ที่เขาทำการลงทุนวิจัยจริงๆนะคะ อันนี้ต้องชื่นชมนะคะ เพราะว่าเขาเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ คนใช้แบบเราก็รู้สึกเห็นงานวิจัยแล้วมันน่าใช้เนอะรีวิวเซรั่ม2สูตรวันนี้เอาที่สูตรแรกก่อน สูตรแรกก็คือสูตรนี้นะคะ Herbitage The Concentrate 25.8 Serum Booster ค่ะหมองเองอะใช้มานับไม่ถ้วนละ อย่างที่บอกว่าใช้มาตั้งแต่แพ็กเกจเก่านะคะ จนเขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ละ เซรั่มสูตรนี้มีคุณสมบัติในการลดเลือนริ้วรอยให้ผิวกระจ่างใส เหมาะกับคนที่เป็นสิวด้วยนะ จุดเด่นคือมี active สำคัญที่เป็นฮีโร่เลยคือตัว retinal retinal เป็นอนุพันธ์วิตามิน A ที่มีความสามารถในการกลายร่างไปเป็นสารออกฤทธิ์ได้ง่าย แต่ระคายเคืองน้อยกว่าเรตินอลหมองว่าอนุพันธ์วิตามิน A เนี่ยเป็นสารที่หลายคนยอมรับเนอะว่าเขามีความสามารถในการลดเลือนริ้วรอยได้ดี แต่มีน้อยสูตรที่จะใช้อนุพันธ์ที่ชื่อว่าเรตินอลนะคะแล้วก็สูตรนี้ใส่มาเข้มข้น 0.1% เต็ม max ที่อย.ให้เลย active อีกตัวที่โด่งดังมากๆเลยก็คือตัว bakuchiol เป็นสารสกัดที่ได้จากเมล็ดของต้นซอลาเลียช่วยลดริ้วรอยได้เหมือนกับกลุ่มอนุพันธ์วิตามิน A เลยคุณ bakuchiol จะเห็นว่าสารเนี้ยระยะหลังๆมาแรงมาก ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเด่นในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะ แต่ระคายเคืองน้อยกว่าอนุพันธ์วิตามิน A ใน Herbitage ใส่มา 1% นะคะจัดว่าเยอะพอสมควร มีสารออกฤทธิ์ที่มาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสด้วยคุณหลายตัวเลย มีไนซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 ใส่มาถึง 10% คือไนซินาไมด์เป็นสารในกลุ่ม whitening ที่มาช่วยลดจุดด่างดำนะคะ ที่สำคัญ 10% เนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องควบคุมความมัน ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายเพราะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวได้ด้วย แถมไนซินาไมด์ยังมีคุณสมบัติในการลดการระคายเคืองผิวด้วย มี Purified Bromelain นะคะ เป็นเอนไซม์บริสุทธิ์จากเหง้าสับปะรดได้จากเหง้าสับปะรดไทยนะ มาช่วยลดการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ใส่ 4% Ascorbyl Glucoside มาด้วยนะคะ เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความเสถียรคงตัวได้ดี มาช่วยทำหน้าที่เพิ่มความกระจ่างใส พร้อมทั้งช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนก็ช่วยในแง่ของการลดเลือนริ้วรอยได้อีกตัวเนื้อเซรั่มเขาจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆคุณเกลี่ยง่ายค่ะสบายผิวไม่เหนอะหนะผิวนะทาแล้วให้ความชุ่มชื้นผิวได้ดีมองว่าซึมเร็วเลยนะคะอันเนี้ยลูบแป๊บหนึ่งใช้เวลาไม่นานขวดทำออกมาในรูปหัวปั๊มเป็นแบบสุญญากาศทึบแสงนะอันนี้มองว่าดีมากเพราะว่าถึงสารออกฤทธิ์ในสูตรจะดีแค่ไหนแต่ถ้าภาชนะไม่สามารถคงความคงตัวไว้ได้นะคะก็จะไม่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาให้ช่วยคงความเสถียรของสารที่ออกฤทธิ์ต่างๆได้ดีแล้วเป็นหัวปั๊มก็ใช้งานง่ายนะคะทำให้ไม่เกิดการสัมผัสโดยตรงก็ลดโอกาสการปนเปื้อนของพวกฝุ่นสิ่งสกปรกได้สำหรับใครที่อยากดูรีวิวคลิป Herbitage แบบเต็มๆหมองเคยรีวิวสูตรนี้ไว้แล้วนะ 25.8 สามารถคลิกย้อนไปดูได้ไซส์ที่หมองใช้เนี่ยคุณขนาด30 กรัมนะคะราคาเต็ม 1,590 บาทแต่ว่าลดเหลือเกือบครึ่งอ่ะ890 บาทเองเวลาที่ใช้สูตร 25.8 หม่องจะใช้คู่กับเซรั่มอีกตัวตัวนี้จะเป็นตัวที่มาช่วยกู้ผิวเลยคุณช่วยเสริมการทำงานของเกราะป้องกันผิวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะหน้าตาก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าเป็นหลอดที่มีแถบสีน้ำเงินเนอะชื่อ Herbitage B Barrier 24.7 Restoring Serum นะคะเน้นกู้ผิวให้แข็งแรงนะ Active ก็น่าสนใจไม่แพ้กับสูตร 25.8 คุณ Active ที่น่าสนใจตัวแรกคือ Ectoin คุณ Ectoin เนี่ยเป็นโมเลกุลธรรมชาติขนาดจิ๋วได้จากการสังเคราะห์ของแบคทีเรียจากการหมักบ่มมีลักษณะเป็น natural extremophile คือจัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนทานปรับตัวอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้หลายสภาวะแต่ก่อนเนี่ยในสกินแคร์เนี่ยจะไม่มี ectoin ผสมนะคะเวลาที่เราผิวพังผิวแพ้ง่ายเนี่ยเราจะไปเจอ ectoin ในโรงพยาบาลหรือร้านขายยาเพราะว่าคุณหมอหรือว่าเภสัชอาจจะเป็นคนจ่ายให้จากงานวิจัยที่เจอเกี่ยวกับ ectoin เนี่ยมีอยู่เยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวหมองเอามายกตัวอย่างเฉพาะที่น่าสนใจแล้วกันอย่างเช่น emulsion ที่มีส่วนผสมของ ectoin จะสามารถปกป้องผิวลดการสูญเสียน้ำได้นะคะแล้วก็นอกจากลดการสูญเสียน้ำที่ผิวแล้วเนี่ยยังสามารถให้ความชุ่มชื้นที่ผิวลดผิวแห้งกร้านได้ด้วยนะแล้วก็มีงานวิจัยในเยอรมันนะคะที่บอกว่า ectoin เนี่ยสามารถลดสัญญาณการกระตุ้นที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัยจากรังสี UVA ได้ด้วยคุณอันเนี้ยน่าสนใจก็ตามสไตล์ Herbitage เวลาที่เขาใส่สารอะไรเข้ามาในสูตรนะคะเขาจะใส่ให้ได้ตรงตามงานวิจัยหรือไม่ก็ max dose เท่าที่ทำได้นะคะอันนี้ก็คือใส่ 2% ก็ถือว่าสอดคล้องกับงานวิจัยที่มาช่วยเรื่องผิวในแง่ของผิวแข็งแรงเนี่ยไม่ใช่แค่ ectoin คุณมีสารอื่นอีกเยอะเลยมี 10% Ceramide Complex Plus นะคะก็คือไม่ใช่แค่ ceramide อย่างเดียวในนิยามของ Complex สำหรับ Herbitage เนี่ยนะคะเขาเป็นการรวมเอา Active ที่อยู่ในโครงสร้างผิวเราเนี่ยมาไว้ด้วยกันอย่าง ceramide NP Cholesterol Phytosphingosine Phospholipid แล้วก็ Free Fatty Acid มาช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็ช่วยลดปัญหาผิวแห้งนะทำให้ผิวกลับมาชุ่มชื้นแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งมี hyaluronic acid 8 โมเลกุลมาด้วยมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวที่สำคัญเคลือบล็อกนะความชุ่มชื้นไม่สูญเสียน้ำคือไฮยาเขาเป็นตัวเติมน้ำให้ผิวใช่ไหมคะก็ลดโอกาสพวกการเกิดผิวแห้งผิวลอกเป็นขุยได้แล้วไฮยา8โมเลกุลคือตอนนี้มาแรงมากคุณ4โมเลกุล2โมเลกุลนี่ชิดซ้ายไปแล้วนะยุคนี้เขามีส 3% Tranexamic Acid มาด้วย ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวลดการเกิดผิวหมองคล้ำจุดด่างดำพร้อมกับใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Liquid Crystal Emulsion นะคะเทคโนโลยีนี้ส่วนใหญ่เราเจอในสกินแคร์เกาหลีใช่ไหมไทยเริ่มนำเข้ามาใช้แล้วนะ เป็นการทำให้เนื้อเซรั่มเนี่ยเปลี่ยนจากแบบเหลวๆนะมาเป็นเนียนนุ่มได้ คือนุ่มแบบ emulsion นะคะ โดยทำให้โครงสร้างมีความคล้ายกับผิวเราพอคล้ายกับผิวเราเราก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย คือประโยชน์เนี่ยไม่ได้แค่ทำให้ texture ดี แต่ในแง่ของการซึมผิวเนี่ยก็ทำได้ดีด้วย เนื้อเซรั่มเป็นกึ่ง emulsion แบบที่บอกนะคะ สีขาวขุ่นเกลี่ยง่ายคุณเหมือนสูตรแรกเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิวทาแล้วชุ่มชื้นผิวดี อันนี้ซึมไวไม่แพ้ไม่คันยุบยิบนะคะ ในส่วนของหมองว่า packaging ทำออกมาเป็นหัวปั๊มสุญญากาศเหมือนสูตรแรกเนี่ยก็คือ work เลยอ๋อแล้วคุณทั้งสองสูตรเนี่ยไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสีไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนใครที่กังวลว่าจะแพ้จากสารเหล่านี้ก็มั่นใจได้ค่ะ ราคาก็จะเหมือนกับสูตร 25.8 เลยคุณก็คือขนาด 30 กรัมค่ะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,590 บาท แต่โปรโมชั่นลดลงมาเกือบครึ่งนะคะ เหลือ 890 บาทเอง ใครอยากดูรีวิวเต็มๆสำหรับสูตร 24.7 หมองก็เคยรีวิวไว้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ คลิกดูได้ อย่างที่หมองบอกไปตั้งแต่ต้นนะว่า Herbitage เขาเอาเซรั่ม2สูตรนี้ไปทำการทดสอบกับผิว คือไปทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ซึ่งหมองมองว่าน่าสนใจมาก คือแบรนด์ทดสอบเซรั่ม2สูตรร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์ โดยให้อาสาสมัครชาวไทยที่เป็นทั้งชายและหญิงเนี่ยค่ะ 30 คนนะคะ อายุอยู่ระหว่างประมาณ 20-60 ปี ใช้ Herbitage ทั้ง 2 สูตรนะ ทาที่ใบหน้าวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นเป็นเวลา 28 วัน โดยมีวิธีการใช้เฉพาะแบบนี้คุณช่วงเช้าใช้เฉพาะเซรั่ม 24.7 นะ บวกกับครีมกันแดด 24.7 ก็จะเป็นขวดสีน้ำเงินขวดนี้นะคะ ส่วนช่วงเย็นใช้เซรั่ม 24.7 มาผสมกับ 25.8 ในอัตราส่วน1ต่อ1ก็คือกดออกมาเท่ากัน อย่างละ 2-3 ปั๊มนะคะ ก็ทาทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอ พบว่าหลังจากใช้ครบ 28 วัน ริ้วรอยดูตื้นขึ้น ผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ที่สำคัญจุดด่างดำลดลงด้วยนะ อันนี้คือปังมาก หม่องใช้มา1เดือนก็ตามงานวิจัยเนาะหม่องว่าเขาช่วยให้ผิวหน้าดูแบบเรียบเนียนขึ้น คือริ้วรอยบนใบหน้าหม่องอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ มีบ้างนะ แต่หม่องก็สังเกตเห็นได้ว่าริ้วรอยที่เป็น fine line เส้นเล็กๆมันลดลง อย่างริ้วรอยที่หน้าผากเนี่ยค่ะก็ดูจางลงนะคะ ผิวดูใสขึ้น ผิวแข็งแรงขึ้น ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น เพราะว่าก่อนใช้เนี่ยหม่องมีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายอยู่ช่วงหนึ่งเลย คือถ้าใช้สกินแคร์ที่แบบเข้มข้นมากๆอะค่ะ จะมีปัญหาผื่นขึ้นทันที อย่างสูตรเนี้ยเขาก็จะมาช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ด้วยนะ คุณที่อยากลองใช้ตามหม่องก่อนเริ่มแนะนำให้ทดสอบที่ท้องแขนก่อนนะคะ ทั้ง2สูตรนี้ถ้าไม่อยากลองพร้อมกันสามารถใช้ทีละสูตรได้ เน้นเรื่องลดริ้วรอย พวกร่องลึกผิวหมองคล้ำก็แนะนำให้เป็นสูตรขวดสีเขียวคือ 25.8 นะขวดนี้ แต่ถ้าใครอยากเน้นบำรุงผิวให้แข็งแรงลดการระคายเคืองให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ก็แนะนำเป็นขวดสีน้ำเงินก็คือ B Barrier 24.7 สูตรนี้ คุณที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์นะที่เป็น Official ออนไลน์ของทาง Herbitage ได้เลยเขามี 3 แพลตฟอร์มให้สั่งซื้อนะคะ มี Lazada มี Shopee มี JD Central เนาะเดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ที่แคปชั่นให้ Herbitage เป็นแบรนด์ไทยที่มีความน่าเชื่อถือ คือนอกจากมีการพัฒนาสูตรร่วมกับสถาบันกะปินะก็คือ KAPI ของม.เกษตรแล้ว ยังมีการทำอัปเดตงานวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วย ว่าใช้ Herbitage แล้วเห็นผลจริงเขา confirm ด้วยงานวิจัยค่ะ อย่างที่บอกว่าหมองยังไม่ค่อยเจอสกินแคร์แบรนด์ไทยที่มีงานวิจัยทดลองผลิตภัณฑ์นะออกมาแบบนี้ ตัวสารเองก็ใส่มาแบบจัดเต็มหลาย ๆ ตัวก็ใส่เต็มโดสอย.นะคะ สารออกฤทธิ์สำคัญสำคัญก็ใส่ตรงตามงานวิจัย ซึ่งข้อนี้เป็นข้อดีหมองเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาแบบนี้เขามีความใส่ใจอะว่าจะทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาผิวเราในเรื่องนั้นๆจริง ๆ คนที่ผิวแห้งเป็น seb derm ตั้งครรภ์กำลังให้นมน้องอยู่แนะนำใช้เป็นสูตรนี้สูตรเดียวนะคะ คือ 24.7 อย่าเพิ่งผสมกับ 25.8 นะคะ เพราะว่ามีอนุพันธ์วิตามิน A นะคนท้องห้ามใช้ คน seb derm ให้นมน้องก็ต้องเลี่ยงไปด้วย คุณที่ลองสูตรไหนใช้สูตรไหนได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากลองใช้ตาม และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูยาหมองไปแล้วค่ะ